ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกเลยเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นก็มาอยู่ที่ต้นมะก่ำตาแดงค่ะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับต้นมะก่ำตาแดง งวดที่แล้วเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ซึ่งมาขอนั่นมีน้องอุ๋งอายแล้วก็น้องน้ำมาวิน Channel เนาะค่ะ มาขอต้นมะก่ำตาแดง ว่าแล้วว่าโดนๆ มาเทื่อนี่ เลขเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม เอาอุ๋งอายหวัดดี FC หน่อยลูกนี่ น้องอุ๋งอายเนาะค่ะเนาะ หวัดดีค่ะ หวัดดี FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ น้องอุ๋งอายก็สิพามาขอโชคขอลาภนำเด้นี่ มาขอกับต้นมะก่ำตาแดง ต้นมะก่ำตาแดงนี่ให้โชคมาเรื่อยๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นเลขธูป เลขเซียมซี หรือว่าตามจุดต่างๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พามาตามต่อเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภเป็นงวดของวันที่ 16 สิงหา 2567 นี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ โอ้ ไฟคือหน้าขาวแท้ หันไปทางอุ๋งอายนะ
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชม
เออ ค่ะ มื้อนี้ก็มานำกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็มา
ค่ะท่านผู้ชม
ช่องมาวินแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
ตามต่อ
นี่เนาะค่ะ
สวัสดีครับผม
มาวิน Channel
งวดที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมไปปรับไฟให้ป้าต๋อยนะครับ
กับ
แม่นค่ะ
เพราะสันเพิ่นมืด
เขาค่ะท่านผู้ชม
งวดที่แล้วเขาเนาะ
ซึ่งหนองน้ำนี่มาทายเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เขา เขาเทิงเลขเซียมซี แล้วก็เลขอยู่ต้นอัน
เขาค่ะ เขาเลข
ที่เขาลูบแป้งไหม
อ๋อ
ท้าย
เลขเซียมซีน้องน้ำเขย่าเด้เนาะ
สองตัว
แม่นแม่น
46 ค่ะท่านผู้ชม
เขา 46 ค่ะท่านผู้ชมเลขเซียมซี
ตรงที่ลูบแป้งก็เห็น
เดี๋ยวงวดนี้เนาะค่ะสิพาท่านผู้ชมมาตามต่อก็สิมี
ที่เห็นเป็น เกียรติที่หนึ่งนั่นแหละแล้วก็มาเป็นเล
อ่า
พามาขอโชคขอลาภก็สิมีป้าต๋อยคนมีเซนส์แล้วก็มาวิน
ขเก้า เลขศูนย์เลขสี่
อืม
Channel แล้วก็
เกียรติที่หนึ่งน่ะพอเกียรติกับหนึ่งพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ
น้องน้ำ Channel แล้วก็ น้องอุ๋งอายนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดว่างหัน
เออแม่นเก้ากับหกกะ ตัวกันเดียว
อืม
ตัวเดียวกัน
อันน้องอุ๋งอาย
เข้าเบิดเลยเนี่ยเนาะเขาเบิดเลย
อื้ม
น้องก็มา
นั่นว่าแล้วเห็นบ่
ก็ได้มา
ไอ้โดนๆมาขอเถื่อหนึ่งนั่น
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นมักสิให้เข้าต่องวดด้วยนะ
เขาค่ะ ก็เลย
อืม
นี่เดี๋ยวมาตามงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
สิมาตามต่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
งวดวันที่ 16นี่ เอ้า นั่น
โอ้เสียงไอ้หมาน้อยของน้องบามเพิ่นเลี้ยงไว้แหม
เสียงฮ้องอยู่นี่คือ
เสียงหมาน้อย
เสียงหมาน้อยเนาะค่ะ
<laughs>
ที่น้องบามเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้
ท่านผู้ชม ที่อันน้องอามเพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
มันหยอกกันมีสองโตวนะครับท่านผู้ชม
มีสองสื่อพร้อมเด้
โตกันปล่อยนี่ก็สิมาแล่นนี่แหละมา
ซื้อ
อืม
แล่น
Google กับ YouTube นะครับ
หัวเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ เป็นน้องของอุ๋งอาย
ค่ะ ก็
ครับ
<laughs>
คือว่าล่ะค่ะ
อุ๋งอายมีน้องนำเนาะค่ะเนาะ
มาตามต่อต้นกำตาแดงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไป
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภ
เตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับ
นำ ต้นกำตาแดงนำปู่พ่อเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ต้นมะกำตาแดงเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้บรรยากาศคือจั่งมื้อนั้น
มาขอกับ ฝนตก
เป็นลิ้น
เพราะว่าหยัง
ค่ะ ไปค่ะ
เพราะว่าฝนตกค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
FC ทั้ง 3ช่องแล้วนะครับช่องน้องน้ำ Channel ป้าต้อยคนมีเซนมาวิน
FC ทุกๆท่านนะคะ
Channel นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้น้องน้ำเพิ่นอยากมาตามต่อเพราะว่าเลขเขาครับท่านผู้ชมเพิ่นเขย่าเซียมซี่งวดที่แล้ว
แม่นค่ะเลข
แม่นค่ะ
งวดวันที่1นี่เนาะ1 สิงหาคม
แม่น แม่นค่ะ เลขเข้ารางวัลเลขท้ายสองโตวค่ะ
แม่นๆแล้วก็
เลขท้ายสองตัว
เขาอยู่หม่องรูปแป้งนั่นเลยที่พอรูปแป้งเห็นบ่ รูปแป้งตรงนี้มันขึ้น ที่จำได้นะมันเป็น1กับ7ตัวเดียวกันไหมแล้วทีนี้มันมีเก้าเก้าหรือหกนี่แหละแล้วก็มี0มี4มีเลข4ตัวมานะ
อ๋อ
อืม แสดงว่ากะเข้าเทิงอั่น
เอาเลขมันออก41มันออก
041
041
041แล้วก็เลขท้ายลอตเตอรี่มันออก2ตัวมันออก
46 ค่ะ
แม่นค่ะ
46นะครับท่านผู้ชมนั่นคือเลขรูปแป้งนะครับที่ได้
ป๊าดท่านผู้ชม
แต่ว่ามื้อนี้
งวดวันที่ 1ที่ผ่านมา
ฝนตกริน
คือจั่งมื้อนั้น
คือเก่าเลย
อืม เอ้ามื้อนั้นก็ฝนตกบ่
มื้อนั้นก็ลิ้น แม่น
แม่นค่ะมื้อนั้นฝนตกรินเลยค่ะ
ก็ งวดที่แล้วแม่นแม่นแม่นได้ไปตั้งกล่องทางนั้น
อ๋อ เออ อันนี้ก็ตั้งกล้องทางพี่อีกแล้วฝนตกฝน
เออ พอฝนตกลิ้นวันนี้ก็รินอีก
แม่นค่ะ วันนี้ก็มีรินปล่อยๆ
คือกันเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม
บ่ปล่อยแล้วตกแฮงอยู่เด้อนี่
คิดว่า ว่าจะในเลขกับเขามาอีกเรื่องงวดนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวงวดนี้
เข้าไหม
อุงอายเลขเข้าไหม
เข้า
เข้า
อุ้งอายมาเขากล่องน้ำคืองวดบางหันเพิ่นกับมาเขาเลขกับเขานะครับท่านผู้ชม มันมาน้องอุ้งอาย
อย่าไปจับมัน เออ แม่นบ่ปู่ถาม
ไม่ใช่
เข้าบ่งวดนี้
เข้า
พูดดัง
เว้าดังๆเข้าค่ะ
เออ
บันยุนไอ้บ่ได้เข้ากล้องบ่ได้เว้าแบบนี้แม่นบ่
ค่ะ
เว้าแบบใดก็
พอเพิ่นยังสอนคือ
ไอ้นุ่มอามาสอน เดี๋ยวเตรียมถูกเพราะว่าฝนลิ้นเตรียมถูกเลย เตรียมถูก เตรียมบอกเก้าพระลุงป้อมและให้ต่ำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุ่มเจ้าที่ เทวดา พระพุ่มเจ้าที่พิธีเป็นปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้แหละ เพราะว่า มาขอย่ามใดเพิ่นก็ให้ย่ามนั้นนะครับต้นมะกำตาแดง ศักดิ์สิทธิ์นี้ครับพระลุงป้อม นะครับ
เอาไงนะทูบ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาหาแนวทางมาขอโชคลาภที่ต้นมะกำตาแดง นะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2567 นะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชม
งวดที่แล้วน้องน้ำเขย่าเซียมซี่เด้เนาะ
แมนแมน
อุ้งอายเป็นคนขานเหล็ก
อ๋ออุ้งอายเป็นคนขานเหล็ก
เอออุ้งไอเราเป็นคนขานเหล็กที่เก่าเด้อเหล็กจังสิเขา เอาเขาสามตัวเด้อขานเนี่ย
ปู่วินได้ยัง
อย่าง
เอาเดี๋ยวพ้องเลย
อ่ะจุดธูปเลยลูก เพราะว่าฝนมันเริ่ม
ฝนเริ่มแห้งแล้ว
ฝนตกดิน
ฝนตกลิ้นภาษาไทยเขาวางไหน
ก็ฝนตกลิน
อุ้งอายภาษาไทยเขาบอกไงฝนตกลิ้นนะ
ฝนตกดิน ก็ฝนตกดิน
ก็ฝนตกลินนะอุ้งไอ
ภาษากลาง แหม
ภาษากลางก็ฝน
ปล่อย
ไออัน แล้วไปอุ้งไอ
ๆแล้ว
โอเคโอเคเอาเตรียมพร้อมเลยนะ
อันเนาะค่ะท่านผู้ชม มากราบไหว้ขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะกับต้นมะกำตาแดงค่ะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุสาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้คือต้นมะกำตาแดง พร้อมด้วยพระลุงป้อมนายต้อมที่สิงสถิตณต้นมะกำตาแดง ซึ่ง ต้นมะกำตาแดงเป็นถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคให้ลาภ ซอยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากที่เพิ่นหาแนวทางหาโชคหาลาภในการเสี่ยงโชคก็ให้ เพิ่นได้โชคได้ลาภมาทุกครั้งมางวดนี้ลูกหลานก็มาขอแนวทางมาขอเพิงบารมี นำพระลุงป้อมนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอโปรดให้พระลุงป้อมนี่ให้โชคให้ลาภโปรดเมตตาประทานเลขท้ายแล้ววันที่1 3โตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2567ให้ได้3โตตรงๆปังๆดังๆกองปัตตภีกองโลกไปเลยเด้อพอลุงป้อมเลยสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ ปังปังเด้อสามตัวตรงๆเลย ปู่ป้อม
บรรยากาศคือกันกับพวกนั้นเป๊ะเชะเลย
มื้อนั้นก็ฝนตกลิ้นแม่นบ่
แม่นนี่แหละแบบนี้แหละ เดี๋ยวจังน้อยก็สิเศร้าเด้ เศร้าบัดนี้เพิ่นก็สิให้ได้ตั้งยับกล่องมาตั้งข้างด้านหลัง เบิ่งเด้อ ข้างล่างไผเศร้า นะครับเดี๋ยวจะให้น้องน้ำเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่แล้วน้องน้ำเขย่าเซียมซีได้ เข้า2ตัวเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ให้เพิ่นมาเขย่าแล้วก็ให้อุ้งอายเป็นผู้ขานตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
งวดที่แล้วได้สองตัวงวดนี้มาสามตัวแท้เลยนะน้องน้ำเนาะ งายถ้าขานตัวเลขเด้อว่าเลขออกตัวใดเด้อ
งวดที่แล้วจำได้ว่าที่มี46เนาะ
แม่นค่ะ
เป็น
บอก
846นี่หยัง8846 846แม่นแม่น
846
งวดที่แล้ว
สาธุเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอ สิมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่16สิงหาคม2567นี้ ขอเลขท้ายสามตัวตรงๆ ให้เข้าสามตัวตรงๆนะเด้อ อัน
ปูป้อม
ปู่ป้อม เนาะค่ะสาธุ
พอลูกป้อมมีศักดิ์เป็นปูของ
สาธุ
น้องน้ำนะครับ ออกมาแล้วครับไม้แรกเอาอุ้งอายเป็นคนขานเลขถึงจะตรง
น้องอายออกมาแล้ว
ถึงจะออก
ไม้ที่หนึ่งเลข
หมายเลข
เลข4
เลขสี่
4ครับท่านผู้ชม
หมายเลขสี่ค่ะ
เว้าแห้งๆนี่เจ้ากระได
<laughs>
<laughs> หมายเลข4นะครับหมายแรกครับผม
หมายเลขสี่เนาะค่ะ
นะครับ
ขยับขึ้นมาอีกไม่เห็นหน้า
ท่านผู้ชม หมายเลขสี่เนาะค่ะ
เน่
ไม้ที่สองอุ้งอายขาน หมายเลข
หมายเลข1
หมายเลขหนึ่ง
1ครับ
หมายเลข
ค่ะท่าน
ท่านผู้ชม
หนึ่งค่ะ
ผู้ชม
1กับ7พี่น้องกันนะครับ1กับ7พี่น้องกัน41หรือ47นะครับ
41
ไม้ <coughs> ที่3นี่เป็นไม้สุดท้ายที่พอลุงเพิ่นหยิบหาเพิ่นค้นหาว่า
สิหยิบตัวใดออก
สิหยิบตัวใดออกมาเพราะว่าเพิ่นอยากให้มั่นใจไหม
อ๋อสามตัวเลยเนาะ
ขานเลยลูกไม้ที่3หมายเลขอะไร
หมายเลข6
หมายเลข6ครับ
หมายเลข6
6กับ 9
หมายเลข 6เนาะ
ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
416หรือว่า419หรือ476 479
ใช่ครับผม
ค่ะ
ตามนั้นนะครับ 416
ฮะ มี4มี 1มี6
เอ้า ถูกคือหันจังสันเยต่อย ล่มซะเนาะ
บ่ล่มบ่ล่ม
เอาไว้สายมาขนาดเยต่อย นะครับ
เนี่ยเอาไว้
เดี๋ยวเลขธูปผมคิดว่า ไม่ใจไก่จะเบิดแล้วครับท่านผู้ชม
หมดแล้ว
เอ้า
หมดแล้ว
อ๋ออยู่ด้านโน้น ตัวใดนะ
793
793
เลขธูป
793ไม่หมดแล้วนะครับเลขทูป 793 7กับ1พี่น้องกัน9กับ6ตัวเดียวกัน
เลขธูป
แต่มีขาพอทอกัน
หื
เห็นปะ9กับ6มีขาพอทอกัน
แม่น
อันไหนหลายกว่ากัน
9
เออ โอ้โห นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเอากล่องไปส่องให้
793 นะครับเลขทูปเดี๋ยว
FC เบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
จะค่อยเอากล่องมาซองเบิ่งนะครับ
เลขธูปกับไหมเบิดแล้ว
แต่ ผมจะลูบแป้งก่อนนะครับ
อ๋อมาวินมาสิรูปแป้งเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า เลขเคยเข่าอยู่ต้นมะกำเอาแป้งมา
นี่แป้ง
ไม่ต่อย เอานี่แป้งบ่
เออ
เอาแม่นบอกว่าไง
แป้งจริงๆเนาะอุไง
โอ้นี่แป้งจริงๆ
เออ
ไม่ใช่แป้งปลอม
ปู่วินไม่เห็นแป้ง เพิ่นหูจักต้านแป้งแค่
ไป เดี๋ยวกลับกล่องนะครับ นี่เห็นบ่มหันว่าฝนเพิ่นสิเศร้าตกเศร้าตกอีหลีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับกล่องมาด้านนี้เลยนะครับ เจ้าที่ครับ
ค่ะไปเนาะค่ะ
ไปนะครับกลับกล้องก่อนนะครับชมเดี๋ยว
ค่ะ
ผมจะลูบแป้งขอโชคลาภกับพ่อลุงป้อมนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงจิ้งจกห้องได้ยินบ่
ได้ยิน
ฮะ
เสียงจิ้งจกร้อง
จิ้งจก
จิ้งจกร้อง
เมื่อกี้ เหมือนท่านรับรู้ว่า เพิ่นจะให้นะ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อลุงป้อม พร้อมด้วยพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภและสิขอเสี่ยงทายด้วยการลูบแป้งที่ต้นมะขามตาแดง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพ่อลุงป้อม ให้โชคให้ลาภให้เห็นตัวเลขขึ้นมา ข้างย่างเลยนะครับ
เฮ้ย 1
1 2
2 3
3 4
4
5
5 6
6 7 ตุ๊กแกร้อง7 ครั้งนะครับ
7 เที่ย
ตุ๊กแกฮ้องเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาปกติเฮามาขอบ่มีตุ๊กแกฮ้องเด้ มื้อนี้ตุ๊กแกฮ้อง
ให้ได้ 3 ตัว
ฮ้อง7 ครั้งเนาะค่ะ
เลขท้ายรางวัลที่1ของวันที่16 สิงหาคมเด้อผมลงเลยสาธุ
น้องมาวินเพิ่นก็ลูบแป้งอันต้นมะก่ำตาดำเนาะค่ะ
ตาแดง
ตาแดง
ตาแดง ต้นมะก่ำตาแดงหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือต้นบักอีหลำเนาะค่ะ
ตาดำนั้น ตาดำนั้นเป็นอุกอายแล้ว
ภาษาอีสานเขาเอิ้นต้นผักอีหลำบักอีหลำ แต่ว่าแปลกเด้ ขนาดยืนต้นตายก็ยังมีกาฝากมาอยู่อยู่
ต้นตายเหรอ
ขึ้นแล้วไป
เห็นเลข6ตีลังกา
เลขเก้า
นี่ไหม
ก็เลยหกตีลังกา
แม่นเห็นปะ
ก็สิบ่เลขเก้าบ่
ก็เลข9แล้ว9กับ6ตัวเดียวกัน เดี๋ยว นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องมาดูใกล้ดีกว่า
แม่นเอากล้องมาเบิ่งย้านเลขธูปล่ม
แม่น
คันเลขธูปล่มบ่ได้เบิ่งกัน
มาส่องดูเลขธูปมาส่องดูเลขที่รูปแป้งนะครับแต่ที่ผมเห็นก่อน ที่ยังไม่ได้เอากล้องมาจับก็คือเลข9หรือเลข 6นะครับ
เลข 9
ไปนะครับเดี๋ยวเอา
เลขเก้ากับ
ค่ะ
กล้องมาจับดูใกล้ครับ
เลขหกค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม ไหนเลขธูปเจ้าอ่ะ ไม่เห็นมีเลขเลย
นี่วินอัน เอาน้ำซีดใส่จักหน่อยบ่แล้วก็เอาแป้ง ลูบมันจังเวลาเราส่องมันจังเห็น
ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ประมาณนี้ค่ะเลขมองนี้ก็สิอยู่นี่ตลอดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้าสิเห็นตลอดเลย
เดี๋ยวป้าต๋อยสิพาไปส่องเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปของงวดวันที่ 16 สิงหา 2567 นี้
เดี๋ยวไปซองเบิ่ง
กับต้นมะก่ำตาแดงค่ะต้นมะก่ำตาแดงเพิ่นก็
ต้นมะกำเนาะค่ะท่านผู้ชม
มักให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชม
ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้อยู่ งวดนี้จึงมาตามต่อเนาะค่ะเนาะ กับต้นมะก่ำตาแดง นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ที่ผมเห็นเป็น
เลขธูปนะคะ
ตัวดำๆเห็นไหมครับเป็นเลข9นะครับ9หรือ6
เลขธูป 798 798หรือว่า793เนาะค่ะท่านผู้ชม38มันหายไปครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ
ก็ มือด้านซ้ายมือ
แต่ว่าป้าต๋อยก็มองเป็นอีกเลข 3
คล้ายๆจะเป็นเลข 4นะครับ
กับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
เลข 4
ท่านผู้ชม FC เห็นเป็นตัวใดก็
เลข 4 เลข 7เลข9นะครับท่านผู้ชม
พิจารณาเอาเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มี4มี7มี9นะครับ
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ กับต้นมะก่ำตาแดง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
4 7 9 9กับ6พี่น้องกันนะครับ7กับ1กับพี่น้องกัน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
ทางช่องมาวินเพิ่นก็กำลังเบิ่งหม่องรูปแปลงอยู่เนาะค่ะ
479นะครับที่ผมเห็น
แต่ว่านี่
หรือท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ลองเม้นเข้ามาดูแล้วก็
เดี๋ยวป้าต๋อยสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขเสาอยู่หม่องนี้
บางทีท่านผู้ชมอาจจะมีโชคลาภกับ
นะ
ต้นมะก่ำนะครับอาจจะดูเป็นตัวเลขที่ไปออกตรง เลขท้ายลอตเตอรี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
รางวัลที่1ก็ได้นะครับ
เลขอยู่พื้นเนาะค่ะ
นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
นี่เนาะค่ะ 6107เนาะค่ะท่านผู้ชม
ในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
6107สำหรับตัวเลขนะคะ
โอเคนะครับ
แต่ว่าแสบตาทูบ
ตรงนี้
ไปค่ะท่านผู้ชม
เลขตรงนี้นะครับที่
เดี๋ยวสิ พาท่านผู้ชมเนาะค่ะไปเมืองเลขที่เพิ่นเราแป้งรูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
จะขึ้น อยู่ตรงนี้ก็ เป็นเลขค่อยเลขประจำอยู่นะครับคือ 6107นะครับ
ของสูงกระดูกดังกอกแก๊ก
6107
ขาโบราณก็แกก
แม่น แม่นค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลข อยู่ต้นไม้ที่ทางช่องมาวินเพิ่นรูปแปลงเนาะค่ะเนาะเห็นเป็นตัวใดน้องน้ำ
โชคลาภกับต้นมะกำตาแดงนะครับผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ของลุงปอมพร้อมด้วย
นี่เห็นเป็น 15 ค่ะ 15 หรือว่า 16 ก็ได้
เจ้าที่เจ้าทางมาเลยนะครับ
นี่ค่ะ
ได้โชคขอลาภ
นี่
ใส่
มีโชคขอลาภแล้วนะครับ
เออเนาะ 169บ่
วันนี้มีโอกาสไปกราบล่าแล้วก็
โอ้ยหนึ่ง
ลา FC ไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อน
ให้ FC ทางบ้านนะครับ
เอาน้องน้ำเห็นเป็นตัวใด
สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆกันทุกคนเด้อครับเดินทางไปไกลขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายนะครับ
ว่างั้นเห็นเป็น 1 15 16 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ผมกับโบ ยังไงผมเห็นเลขว่าหันมากับโบ
แต่ว่าก็
สั้นๆเพราะว่า
นี่แหละค่ะที่ตั้งกล้องไว้อยู่นี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
อุกอายเพราะว่ามั่นใจว่าเลขสิเข้านะครับผม อยากลองเบิ่งนะครับ
ให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะว่า
ขอให้โชคดีปังๆทุกท่านทุกคนเด้อครับ
เห็นเป็นตัวใดแน่แต่ว่าน้องน้ำเห็นเป็น15
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำเลยนะครับ ช่องมาวิน Channel ต่อไปคนมีเส้น
15
น้องน้ำ Channel น้องอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ค Channel นะครับสำหรับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
คลิปนี้ EP นี้ก็ลาท่านผู้ชมไปนะครับค่อยพบกัน
เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด
คลิปหน้า EP หน้าว่าจะไปสถานที่แห่งใดนะครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จิ้งจกทักอีกแล้วท่านผู้ชม โชคดีแน่เลยจิ้งจกทัก
อุ้ย เห็น50นั่นเลยค่ะท่านผู้ชม
ฮะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมโชคแต่ละคนดวงแต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ FC เบิ่งเนาะค่ะว่าเห็นเป็นตัวใด
เห็น 50กับ 15 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวสิตั้งกล้องให้เบิ่ง FC ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็เม้นมาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แต่ละ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะทางช่องมาวินเพิ่นเห็นเป็นตัวใดเกาะ
เป็น479
ช่องมาวินเพิ่นเห็นเป็น479เนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับ นี่
เอาสี่เบิ่งกันนะ
อยู่ตรงจุดนี้เลขเก้า
ใช่
เลขสี่เลขเกียรติที่อยู่ประมาณนี้ นี่เลขเก้าเห็นบ่นี่ ต้องส่งยิ่งตรงไปสิ เป็น479นะครับ
อ๋อ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
หรือท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ลองดูนะครับ
นี่ ช่องมาวินเพิ่นเห็นเป็น479แต่ว่า
ค่ะ
ให้ FC เพิ่นเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ ท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลข
ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขกันอยู่ ต้นมะกำตาแดงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ต้นมะกำ ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ
ค่ะท่านผู้ชม
ขอให้ทุกท่านโชคดี
นี้นะคะ
เฮ้ย
เสียงเอียง
บ่รู้ว่าเสียงหยัง
ต้นมะกำตาแดงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ดังตืดๆเด้อ นี่ค่ะท่านผู้ชม มาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคขอลาภกับต้นมะกำตาแดง
อยากสิตั้งกล้องไว้โดนแน่เพราะว่า มองหันหัวว่างหัน
กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ
ถ่ายลงกับ บางคนก็ว่า จับกล้องซ้ายไปซ้ายมานะคะมึงบ่ทันชัดเพิ่นว่า
ช่องป้าต๋อยคนมีเส้นมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม
ก็คือเทื่อนี้
พ่อทองแหล่คนเดิม
ตั้งไว้เพราะว่าจะข้าง
แล้วก็ บ่าวแพ็ก Channel เนาะค่ะเนาะ พร้อมทั้งน้องน้ำ Channel
ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ
นะคะ ก็สิเห็นบ่คือกันหรอกค่ะท่านผู้ชม ผู้หนึ่งก็สิเห็นเป็นอีกผู้หนึ่งอาจจะเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งผู้ลางคนก็บ่เห็นเลยก็มีค่ะท่านผู้ชม
กะสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ประมาณนี้
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องป้าต๋อยคนมีเซนส์
ประมาณนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ทีมงานเนาะค่ะเนาะพ่อทองแลว่าสิเป็นพ่อทองแลคนเดิม หนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะคะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะกะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาด
เพราะว่าตอนนี้เอาค่ะท่านผู้ชมฝนก็เซาตกพอดีคือจั่งมื้อนั้นเลย
ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง
ฝนเซาตกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ให้โชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันกับต้นมะกำตาแดง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ